ต่อไปจะเป็นเนื้อหาในส่วนที่สามนะคะ ซึ่งจะกล่าวถึงเทคโนโลยีของภาวะผู้มีบุตรยาก ซึ่งภาวะมีบุตรยากนั้นในปัจจุบันเป็นปัญหาของคู่แต่งงานหลายๆคู่ค่อนข้างมาก โดยภาวะมีบุตรยากหมายถึงการที่ฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย มีเพศสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ได้คุมกำเนิดเป็นระยะเวลาหนึ่งปี หรือระยะเวลาหกเดือน ในกรณีที่ฝ่ายหญิงมีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป โดยทั่วไปประมาณร้อยละแปดสิบห้า จะสามารถมีบุตรได้ภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังแต่งงาน และเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาสองปี ซึ่งปัจจุบันภาวะมีบุตรยากมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น เนื่องจากผู้หญิงเริ่มมีการใช้เวลาในการศึกษามากขึ้น และต้องการแต่งงานช้าลง ดังนั้นจึงมีบุตรเมื่ออายุมากขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีสำหรับเพิ่มโอกาสในการรักษาภาวะมีบุตรยากนั้น จึงมีความสำคัญเพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการมีบุตรให้กับผู้หญิงที่มีความผิดปกติของมดลูกและรังไข่ การเพิ่มโอกาสในการรักษาภาวะมีบุตรยากมีด้วยกันหลักๆอยู่สามวิธีได้แก่ หนึ่ง การรักษาด้วยยา เพื่อกระตุ้นการโตของเซลล์ไข่และเพิ่มการตกไข่ สอง การรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากการตกแต่งท่อนำไข่ที่มีการอุดตัน หรือการเลาะพังผืดบริเวณอุ้งเชิงกรานในฝ่ายหญิง ส่วนในฝ่ายชายอาจจะมีการผ่าตัดในกรณีที่มีเส้นเลือดขอดเกิดขึ้นบริเวณอัณฑะ หรือมีการอุดตันของท่อนำอสุจิ และ สาม การใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ในภาวะที่มีบุตรยาก โดยการนำเซลล์สืบพันธุ์ของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงได้แก่ไข่และอสุจิออกมานอกร่างกาย โดยที่สำคัญจะต้องมีการเจาะไข่ออกมาจากฝ่ายหญิง และทำการปฏิสนธิภายนอกร่างกาย หรือการย้ายกลับเข้าสู่ท่อนำไข่ เพื่อให้เกิดการปฏิสนธิตามธรรมชาติ โดยจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้มากยิ่งขึ้น สำหรับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ หรือเทคโนโลยีช่วยสำหรับผู้มีบุตรยากนั้นสำเร็จครั้งแรกจากการทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่งเป็นการปฏิสนธิภายนอกร่างกาย หรือที่เรียกว่าการทำ ไอ วี เอฟ ซึ่งสำเร็จครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นผลงานของแพทย์สองท่าน โดยจากการเก็บไข่ออกมาปฏิสนธิตามธรรมชาติภายนอกร่างกาย แล้วย้ายตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูก หลังจากนั้นเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ซึ่งสำหรับประเทศไทยนั้นสามารถทำสำเร็จครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประมวลวิรุธเสนและคณะ และปัจจุบันเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นี้สามารถทำให้เด็กเกิดจากหลอดแก้วได้หลายล้านคน โดยข้อบ่งชี้ทั่วไปสำหรับคู่สมรสที่ต้องการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์จะมีดังต่อไปนี้ ข้อแรก ใช้สำหรับกรณีที่มีท่อนำไข่อุดตัน หรือท่อนำไข่ได้รับความเสียหาย เช่น ภาวะที่ถูกตัดท่อนำไข่ทั้งสองข้าง หรือท่อนำไข่ได้รับความเสียหายเกินกว่าที่จะทำการผ่าตัด เช่น กรณีที่อุดตันเกินกว่าหนึ่งจุด หรือท่อนำไข่มีลักษณะบวม จนไม่สามารถที่จะมีการผลิตไข่ได้ หรือมีพังผืดติดแน่นบริเวณอุ้งเชิงกรานทำให้ท่อนำไข่มีการผิดรูป และ เคยได้รับการผ่าตัดท่อนำไข่มาก่อน แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ข้อบ่งชี้ที่สองได้แก่ ภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือที่เรียกว่า endometriosis ซึ่งจะมีพังผืดเกิดขึ้นในอวัยวะในอุ้งเชิงกรานที่มีรูปร่างที่ผิดไป แต่ความรุนแรงของการเกิดภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นั้น ไม่ได้มีผลต่อการรักษาด้วยวิธีเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ ยกเว้นแต่ในรายที่มีถุงน้ำของรังไข่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้มีการผลิตไข่ได้น้อยลง ข้อบ่งชี้ที่สามคือความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับฝ่ายชาย เช่น อสุจิมีปริมาณน้อย หรืออสุจิไม่แข็งแรง ข้อบ่งชี้ที่สี่เป็นภาวะมีบุตรยากที่ไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งได้ทำการตรวจทั้งปริมาณน้ำอสุจิ การตกไข่ การตรวจท่อนำไข่แล้ว แต่ไม่พบความผิดปกติใดๆ ให้ยากระตุ้นการตกไข่แล้ว กำหนดช่วงการมีเพศสัมพันธ์แล้ว หรือการรักษาด้วยเทคโนโลยี ไอ ยู ไอ ซึ่งมีการนำเชื้ออสุจิฉีดเข้าโพรงมดลูกโดยตรง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ และข้อบ่งชี้ที่ห้าคือภาวะมีบุตรยาก ในกรณีที่ผู้หญิงมีการทำงานของรังไข่ลดลง หรืออยู่ในวัยหมดประจำเดือน ต่อไปจะเป็นการพูดถึงตัวอย่างเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ หรือเทคโนโลยีสำหรับผู้มีบุตรยากนะคะ โดยวิธีแรกคือวิธีการทำกิฟต์ซึ่งจะเป็นการคัดเลือกเอาไข่ที่สุกเต็มที่ไปผสมกับตัวอสุจิที่คัดเลือกมาแล้ว และนำใส่เข้าไปในท่อนำไข่ โดยวิธีนี้จะต้องมีการเจาะผนังหน้าท้อง เพื่อนำไข่และอสุจิเข้าไปผสมกันในบริเวณของท่อนำไข่ จึงไม่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน เนื่องจากวิธีนี้เป็นเพียงวิธีที่ช่วยให้มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นในบริเวณ และในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น หลังจากการปฏิสนธิแล้ว ตัวอ่อนจะเคลื่อนที่ไปฝังตัวบริเวณโพรงมดลูก เหมือนกับการตั้งครรภ์โดยปกติ ดังนั้นในวิธีการทำกิฟต์นี้ ผู้หญิงจะจำเป็นต้องมีท่อนำไข่ที่สมบูรณ์อย่างน้อยหนึ่งข้าง สำหรับข้อบ่งชี้ที่เหมาะสมต่อการทำกิฟต์นั้น ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับภาวะที่มีบุตรยากแบบไม่ทราบสาเหตุ หรือมีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือมีความผิดปกติของบริเวณปากมดลูก หรือมีความผิดปกติของฝ่ายชายที่ไม่รุนแรงมาก ตัวอย่างที่สองได้แก่เทคโนโลยีการทำซิปซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับเทคโนโลยีการทำกิฟต์ที่กล่าวมาแล้ว จะแตกต่างกันตรงที่การทำซิปนั้นจะเป็นการปฏิสนธิภายนอกร่างกาย จนได้ตัวอ่อนระยะไซโกตและนำเข้าสู่ท่อนำไข่ โดยการเจาะผนังหน้าท้อง วิธีการนี้จึงไม่เป็นที่นิยมในปัจจุบันเหมือนกัน สำหรับเทคโนโลยีที่สามเรียกว่าการทำเด็กหลอดแก้ว หรือเรียกว่า ไอ วี เอฟ ซึ่งจะเป็นการนำไข่ที่สุกเต็มที่ผสมกับตัวอสุจิที่มีความแข็งแรง ภายในหลอดแก้วหรือจานเพาะเลี้ยง เป็นระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง จนได้เป็นตัวอ่อน และนำตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูกเพื่อให้เกิดการฝังตัว ซึ่งวิธีนี้เป็นการแสดงความมั่นใจได้ว่ามีการปฏิสนธิเกิดขึ้นจริง และอยู่รอดเป็นตัวอ่อน ซึ่งวิธีนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันเมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆ เนื่องจากไม่จำเป็นจะต้องมีท่อนำไข่ที่สมบูรณ์ หรือกรณีที่ผู้ชายมีความผิดปกติของตัวอสุจิ อย่างเช่น ตัวอสุจิมีปริมาณน้อย หรือมีรูปร่างที่ผิดปกติไป ก็สามารถใช้ใช้เทคโนโลยี ไอ วี เอฟ ได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายจะเป็นตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า อิกซี่ นะคะ ซึ่ง อิกซี่ จะมีความใกล้เคียงกับการทำเด็กหลอดแก้ว หรือการทำ ไอ วี เอฟ ทุกประการ จะแตกต่างตรงที่จะมีการใช้เข็มขนาดเล็ก ดูดเอาตัวอสุจิเอาไว้ เพื่อเจาะเข้าไปในผนังเซลล์ไข่ แล้วปล่อยตัวอสุจิเข้าไป หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโต ก่อนที่จะฉีดเข้าไปในโพรงมดลูก และให้เจริญเติบโตกลายไปเป็นตัวอ่อนต่อไป สำหรับข้อบ่งชี้ที่เหมาะสมต่อการทำ อิกซี่ นั้น จะพิจารณาทำในรายที่กรณีที่มีความผิดปกติรุนแรงของตัวอสุจิ เช่น มีปริมาณอสุจิน้อยกว่า ห้า ล้านตัวต่อมิลลิลิตร หรืออสุจิมีการเคลื่อนที่น้อยกว่าร้อยละห้า หรือมีรูปร่างของอสุจิที่ปกติน้อยกว่าร้อยละสี่ ซึ่งจะพิจารณาการทำ อิกซี่ เมื่อการทำเทคโนโลยีอื่นไม่ประสบความสำเร็จ จากเนื้อหาทั้งสามส่วน ทำให้ผู้เรียนได้ทราบถึงกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่การปฏิสนธิ การพัฒนาของตัวอ่อนภายในครรภ์ในแต่ละไตรมาส รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสำหรับผู้มีบุตรยาก ผู้สอนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ได้ถ่ายทอดให้กับผู้เรียน จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะ